allRIDE โชว์แหล่ม on stage นะฮะกับเรื่องราวของบันทึกภาพแทนความทรงจำกับ Lambretta นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกันหน่อยครับผม
สวัสดีครับ
คุณกันสวัสดีครับบอส
สวัสดีครับ อ้าวไม่ใช่
บอสกัน หยอกหยอกนะฮะก็ก่อนอื่นเลยนะครับง่ายๆเลย คุณกันชื่อ Facebook ชื่ออะไรครับเป็น เอ เค เอ อะไรกันนะ
อ่าเฟซบุ๊กจะชื่อกันแล้วก็วินเซนต์ครับ
กันวินเซนต์นะครับ
ใช่
แล้วก็ทำกลุ่มไหนอยู่ตอนนี้
อ่าเป็นกลุ่มแลมโบครับผม
ทำกลุ่มแลมโบนะครับ
เกี่ยวกับ Lambretta เนาะ
เกี่ยวกับ Lambretta โดยเฉพาะเลยนะครับ กลุ่มนี้ก็รถเท่ๆ ภาพสวยๆนะฮะตอนนี้เห็นคุณกันทำเพจเวอร์ชันใหม่
อ่าใช่
เพจเวอร์ชันใหม่นี่ เสร็จไปไหนฮะ
อันนี้อยู่ในขั้นตอนเนี่ยกำลังทำแบบอยู่ใช่ครับ
อยู่ในขั้นตอน ครับ ตอนนี้คุณกันขับรถรุ่นอะไรอยู่ครับผม
ถ้าตอนนี้จะเป็นอ่า Lambretta X สามร้อยครับ
Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย วันนี้มาประกวดด้วย
มาประกวดด้วยครับดำแดงเลย
อย่าลืมโหวตนะครับดำแดงนะฮะของคุณกัน เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านก็เข้ามาโหวตได้นะครับ วันนี้จนถึงประมาณ ห้าโมงเย็นนะฮะก็ ก่อนคุณกันมาขับ เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยจริงๆผมเห็นคุณกันเนี่ยอยู่ในแวดวงของ New Lambretta มานานแล้วล่ะคุณกันขับรุ่นไหนอยู่ครับผม
ครับ ถ้าก่อนหน้านี้จะเป็นตัว วี สองร้อย Special ครับ ตัวรุ่นรุ่นแรกเลยอะ
สี
สีขาว
สีขาว
ใช่
แล้วเมื่อก่อนเราก็เห็นว่าสีขาวแล้วทำลายดำป่ะ
ใช่เป็นเป็น two-tone เหมือนกันเป็นขาวดำนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วทำไมแรงบันดาลใจถึงออกสีดำแดงเลยฮะ
อ่าจริงๆตอนแรกมันเป็นสี Lucente Black ใช่ไหมครับมันจะมันจะไม่ได้ออกดำซะทีเดียว
ครับ อ่า
ออกเขียวนิดนึงใช่
ออกสีเขียวนิดนึง
แต่ว่าส่วนตัวชอบชอบสีดำทึบมากกว่า
ครับ
ใช่ครับก็เลยปรับเปลี่ยนแล้วก็เอาแรงบันดาลใจจากคันเก่าเข้ามาใส่ผิด
ที่เป็น two-tone
ใช่
ครับแล้วความรู้สึกนะครับความแตกต่างระหว่างสองรุ่นนะฮะคืออะไรระหว่าง วี สองร้อย กับ เอ็กซ์ สามร้อย
ถ้าหลักๆเลยก็ อ่าจะเป็นที่รูปทรง
ครับ
ขนาดรถแล้วก็เครื่องยนต์ครับแต่ว่า อ่าเอกลักษณ์ก็ยังคงเหมือนเดิมช่วงช่วงท้ายที่ยาวเหมือนกันอันนี้คือความชอบใช่ครับ
เอกลักษณ์ ช่วงท้ายที่ยาวเหมือนกัน ก็มีความเป็น low and long เอกลักษณ์ของ
ใช่
Lambretta อยู่
ใช่ครับ
นะครับเอาล่ะหลายคนก็อยากรู้เพราะว่าจริงๆคนที่ติดตามแลมโบเนี่ยก็ต้องมีเรื่องภาพเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนอกเหนือกับ Lambretta แล้วคุณกันทำงานอะไรเป็นดีเลกงานอดิเรก
อ่าถ้างานอดิเรกจริงๆก็ชอบถ่ายรูปครับ ใช่
ครับ
ถ่ายรูปก็ ไปพวกหลักๆตอนแรกเริ่มจากไปคาเฟ่กับแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปคาเฟ่ไปกาแฟ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นเหมือน <coughs> เวลาเราไปบางร้านที่ไม่สามารถนำรถยนต์เข้าไปได้
อ่ะ
อ่ะอันนี้ก็ก็ต้องมีเป็นมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเข้ามาใช่เพิ่มความสะดวกในการที่จะเข้าไปจอดแล้วก็ถ่ายบันทึกได้ครับ
ครับ ครับก็คือจากคาเฟ่ที่แบบร้านบางร้านมันอยู่ร้านลึกๆเนาะรถยนต์เข้าไปไม่สะดวกก็เลยเอา
อ่าใช่ครับ
Lambretta เข้าไปถ่ายรูปกับร้าน
ใช่ ใช่ครับ
เป็นสไตล์ของเรานะครับแล้ว อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจจริงๆที่แบบคุณกันนึกจะเอารถไปถ่ายภาพ
อ่าจริงๆต้องบอกว่าอ่าตัวรูปทรง Lambretta มันมี มุมค่อนข้างเยอะ
ครับ
ใช่แล้วก็อ่า กับสถานที่ต่างๆที่ที่เอาไปถ่ายไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่า
ครับ
ตามร้านต่างๆครับมันสามารถเข้ากันแล้วก็ match กันได้ดี
แล้วคุณกันเอาจริงๆแล้วมุมกล้องไหนมุมไหนแบบเผื่อเพื่อนๆแบบจะได้เอาไปถ่ายรูปบ้างสำหรับ Lambretta คุณกันชอบมุมไหนของรถที่สุด
ถ้าถ้าตัว
เอ็กซ์สามร้อย เนี่ย
เอ็กซ์สามร้อย ใช่ไหมครับจริงๆชอบช่วงไฟท้าย
ช่วงไฟท้าย
ใช่
ก็จะถ่ายแบบมุมเฉียงๆใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ตัวด้านหน้าก็ชอบที่มีตัวขาไก่อ่ะ
ครับอ๋อ
อ่าก็ดูเป็นความคลาสสิกดี
ที่เป็นความคลาสสิกนะครับ
ใช่
เวลาเราถ่ายรูปแล้วเพื่อนๆก็ลองลองพิจารณาเรื่องมุมท้ายกับมุมตรงขาไก่ดูบางคนถ่ายตรงหน้าเลยอาจจะรู้สึกว่าไม่โดนใจ
ใช่ อ่าใช่
เบี่ยงจากมุมขาไก่แล้วช้อนขึ้นนิดนึง
ใช่ลองเปลี่ยนดู
นะฮะ โอเคครับแล้วสถานที่ไหนอ่ะวันนี้ผมถามนอกเรื่องละสถานที่ไหนที่คุณกันไปแล้วถ่ายรูปแล้วรู้สึกประทับใจที่สุดกับ
อ่า
Lambretta
อ่าจริงๆกับ ธรรมชาติผมว่าโอเคเลยที่สุดไม่ว่าจะเป็นภูเขาหรือว่าทะเลอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่อย่างล่าสุดก็ไปทริปกับทาง allRIDE ที่เป็นภูทับเบิกอะไรเงี้ยครับใช่ก็ก็ชอบชอบมาก
ครับ ฮะ ตรงมุมไหนจะคิด
จริงๆเกือบทุกมุมเลยที่ที่ทางทีมงานแวะไปจอดอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
จะมีแบบช่วงเขาช่วงหมอกอะไรเงี้ยใช่แล้วก็
หรือ
แค่เราไปจอดแค่นี้เอง
จริงๆเป็นการเลือกผีเขาเลือกไว้ละเขารู้ว่าทุกคนชอบถ่ายรูปก็เลยแบบตรงมุมนี้ตรงมุมนี้นะพี่ก็บอกว่าแต่แบบเราพี่ไอ้จริงๆพี่ผมก็เถียงนะว่าเฮ้ยพี่รถเยอะนะ
ใช่ ใช่
แต่แต่พี่มันสวย
ใช่ ใช่
ต้องต้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็มีโอกาสไปถ่าย
นะครับโอเคฮะแล้ว อันนี้เรื่องเรื่องลึกละ
ครับ
สำหรับคนถ่ายภาพน่าจะอยากรู้คุณการใช้กล้องอะไรอยู่ตอนนี้
ถ้าถ้าก่อนหน้าเนี้ยครับที่ใช้ถ่ายประจำที่ลงตามเพจก็จะเป็นฟูจิ
ครับ
ใช่ เอ็กซ์ ที สามสิบก็ส่วนมากตัวเลนส์ก็เป็นพวกสามห้าแปดห้าอะไรเงี้ยครับ
สามห้า
ระยะประมาณนี้ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนละใหม่ย้ายย้ายค่ายมานิคอนแทน
อ๋อ เปลี่ยนไปแล้ว โอ้โห
ใช่ เดี๋ยวได้รอชมภาพใหม่อีกทีนึง นะครับ
อ่านิคอนนะเป็นสปอนเซอร์เลนได้นะครับตอนนี้
ครับ
คุณการมีเทคนิคแต่งรูปอะไรบ้างที่ทำให้เร็วได้ขนาดนี้
จริงๆที่ลงไว้ไม่ไม่ใช่อะไรครับกลัวลืม
กลัวลืม
เก็บไว้นานใช่แต่จริงๆก็อ่าทาน
อ่า
transfer ผ่านมือถือเข้าไปดีกว่าครับใช่อันนี้ก็หลักๆใช่แต่ว่าแต่แต่ว่ามันก็สามารถเอาไฟล์ที่เป็น
transfer ผ่านมือถือ
original เข้าไปได้แล้วก็แต่งผ่าน Lightroom ได้เลย
แต่งผ่าน Lightroom ได้เลยผ่านแอปนะครับก็
ใช่ ใช่
ชอบคำตอบนี้นะ รีบแต่งเพราะกลัวลืมกลัวลืมความรู้สึกเวลานั้นด้วย
อ่าใช่ ใช่
มุมมองเวลานั้นความรู้สึกเวลานั้น
มัน มันช่วงอารมณ์นั้นพอดี
ช่วงอารมณ์นั้นพอดีอ่าอันนี้ก็เป็นทริคที่ได้ภาพสวย
ใช่ ใช่
ใช่เดี๋ยวเราไปปรับใช้บ้างนะ
ครับ
ก็คือถ่ายแล้วแบบอารมณ์ตอนนั้นนะที่คุณถ่ายอ่ะจะได้เอามาเป็น moment
ใช่ เผื่อมันทิ้งช่วงไปอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์มันก็จะแบบมันลืมไปแล้วความรู้สึกตรงนี้
อ๋อนี่แทนตรงหัวข้อเลยนะความรู้สึกให้พับความทรงจำ
ใช่ครับ
กับภาพถ่ายนะครับ
ใช่
และสุดท้ายครับคำถามสุดท้ายง่ายๆเลยครับอะไรที่ทำให้คุณกันเลือก Lambretta
อ่าจริงๆตอนแรกไม่ไม่เคยรู้จัก Lambretta มาก่อน
ครับ
ใช่ครับจนมีอ่ารุ่นพี่ที่รู้จักกันนะครับ
ครับ
ช่วงช่วง วี สองร้อยตอนแรกเลยที่พี่วันที่เปิดจอมาก็เขาขี่มาที่บ้านเลยนะครับก็แบบดูแบบ เวป้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อืม
ไม่น่าใช่
ครับ
พี่เขาก็เลยบอกว่าอ่ามันคือ Lambretta นะอะไรเงี้ยใช่ครับหลังจากนั้นก็วันรุ่งขึ้นก็ ไปรับรถเลย
ไปรับรถเลย
ใช่
ก็คือตอนแรกเริ่มจากไม่ได้รู้จักอะแต่แต่เห็นแล้วปิ๊ง
ไม่รู้จักใช่ ใช่
Lambretta เนี่ยก็ต้องต้องพูดจริงๆว่า Lambretta เนี่ยหลายๆคนหรือทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ผมเชื่อว่าเลือก Lambretta เนี่ยเลือกจากอารมณ์เลือกจากความชอบเลือกจากความรู้สึกใช่ไหมฮะ
ใช่
อย่างพี่ก๊อฟครับเปิดถามนะถามพูดรับฟังหน่อยเรื่อง Lambretta เพราะอะไรฮะ ชอบครับ ชอบนะเห็นปั๊บชอบเลย ชอบด้วยใจนะฮะโอเคครับก็ วันนี้เป็นหัวเรื่องสั้นๆแต่ผมเชื่อว่ามีเทคนิคดีๆอยู่แล้วก็มีความทรงจำดีๆการจะเก็บความทรงจำที่ดีได้เนี่ยผมมองอย่างคุณกันเลยรีบทำรีบโพสต์เก็บไว้ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะลืม
ใช่
ความทรงจำเรามันมีเรื่องราวให้จดจำตลอดเวลาแต่ภาพถ่ายมันจะอยู่กับเราตลอดไป
ใช่ กลับไปใช่
ครับขอขอบคุณคุณกันครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ขอเสียงปรบมือให้บอสกันผมด้วยนะครับ